โอ้โหขามันมี พูดอะ โอ้พี่ นั่งครับผมเห็ด เบิ่งดอก พูดอะ ขาเป็นขา ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับผม อากาศน้องแพงครับ
สวัสดีเจ้า
พิกัดเก่านั่นแหละป่าน้ำหนาว
ไปวันนี้จะมาก็มาลุ้นกันเจ้า
ยางมาตั้งโดนครับผมกำลังพอดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งทหาร โอ้ขาเป็นไงอยู่ลูก โอ้โหขามันมี พูดอะ ขาเป็นไง นี่ครับผม ผึ้งทหารขมนิดหน่อยครับขมแซ่บ เห็ดนาแหละ สองดอกสามดอก ดอกนี้ กิ้งกือกินเหลือแต่ดอก <laughs> เบิ่งพี่น้องครับผม เอ้าเสียดาย งานนี้ดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแร่ ดอกเดียว ยางมาไก่เติบครับผม กำลังได้เห็ดสี่หาดอก เอ้าเลาะไปเรื่อยๆแล้วครับผม แป้งดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแร่ครับผม ดอกเป็นไง โอ้เผ็ด ขา แมงกิน เห็ดหน้าแร่อีกดอกหนึ่งครับ ออกอยู่ห่างๆครับผมเห็ด เห็ดแดงน้ำหมาก ดอกหนึ่งครับ เห็ดแป้ง สองดอก อีกดอกหนึงครับ แป้ง ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวที่ย่ายมองครับผมไปเบิ่งโซนใหม่เนาะครับเนาะ
เห็ดหายากเจ้า เฮ็ดแต่ได้แต่เห็ดน้ำแป้งเอ็มเลย
เออเห็ดได้เห็ดน้ำแป้งไปแกงอยู่นี่ครับ
เห็ดแป้ง เจ้า
ช่วง
เป็นไง
ช่วงเห็ดไว้เนาะบ่หลายสัมพอคนมันเงียบๆผมก็บ่ได้มา นี่เห็ดเห็ดทานเห็ดนาแลเห็ดแดงเห็ดน้ำแป้ง เป็นเห็ดดินเห็ดรวมเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นเห็ดดินเจ้าเห็ดผึ้งบ่ได้เลย
ไปลองลองเลาะไปอีกลองเลาะไปเปลี่ยนโซนฮะ
ไป ยายตียายตังค่ะ
ไปเปลี่ยนหม่องเบิ่งครับผมมาถ้ามันมี เปลี่ยนโซนใหม่ กำลังพอดอกหนึงพี่น้องครับ โอ้เบิ่ง เห็ดนาแหล่ ดอกมันไงโอ้พี่เบิ่งดอก พูด ขาเป็นขา นะเล่นไปเรื่อยๆครับผม พอได้แกงอยู่บ่พี่น้องครับ เห็ดแป้งครับผม สองดอก น่าจะพอได้แกงอยู่ครับผม ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็ดแป้งก็เกิดบ่หลาย ขึ้นล้าแล้วครับผม ว้า เหลือแต่ดอก เปื่อย อีเด้อนี่ นี่หลายดอกอยู่ครับผม เห็ดน้ำแป้ง เถาผด อีกตูมหนึ่ง สองดอกครับผม ดอกนี้เปื่อยนะครับบ่ได้ ได้ดอกเดียว หลายดอกอยู่ครับมึง ดอกงามเลยครับ อีกสองดอก เห็ดน้ำแป้งนะครับ ขามันผุ จุ่มหน่อยมัน ดอกนึง เอาละ มึงกินกับ แจ่วพริกดิบ แซ่บ มองมันเกิดเป็นแปลนครับผมเดิน เห็ดแป้งมัน มาเกิดจังสิแหละ นี่ดอกนึงแม่นบ่ได้ สองดอกคุณตัวนี้ โอ้สองดอก ดอกนี้ก็ได้อยู่ครับ ดอกนี้ นี่ก็เอา กินได้ หาที่อีก โอ้กินเกลือ กินเกลือตัวบางไงพี่น้องเอ้ย ขอเด้อมือเนี่ยเห็ดอึด เอา หลายเติบนะครับแม่มองเดียว ดอกหนึ่ง สองดอก เห็ดน้ำแป้งครับผม นี่ เอาได้หลายเติบอยู่มองนี่ เนี่ยแกงมองง่ายพุ่นละ ดอกตูม ขายาวครับนี่ใบไม้หนา ดอกมัน เป็นล้านะครับผมปาดออก ดอกงามๆอยู่ครับ โอ้ยขาวจั่วครับผมกระตายมือนี้ อีกดอกหนึง โอ้นี่อีกหลายดอกอยู่ตัวนี้ เนี่ยดอกนี้เปื่อยนะครับ ได้ดอกเดียว เก็บไปเก็บมาได้หลายเติบนี่ฮะ เครื่องตาแล้วเห็ด แป้งเห็ดนาขาวนะครับผม ดอก สองดอกนี่ดีวะ สองดอก โอ้เพีย มู่เบิดครับ สองดอก ดอกหนึ่งงามๆนี่ดอกน้อยๆจีน้อยมัน ดอกหนึ่ง อ๋ออันนี้เห็ดนาแลตัวนี้เห็ดนาแลครับอันนี้ แต่ว่าแดด เผาจนสีจางหมดแล้ว เอาแล้วครับผมเลาะไปไกลเติบครับผมเมื่อนี้เลาะไป หนึ่งสองสามมองนะครับผมผลงานที่ได้ก็ได้บ่หลายนะครับเนาะมาได้เห็ดแป้งอยู่โฮมหนึ่งนะครับผมก็พอได้อยู่พอได้กินครับช่วงนี้เห็ดไว้ครับผมต้องรอเห็ดชุดใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวมาจอบเบิ้งไหมครับผมมาจอบเบิ้งอยู่เรื่อยๆ เมื่อหน้าอาจจะได้ขึ้นภูนะครับผม ขึ้นภูลองเบิ้งไปเบิ้งเห็ดถอบเห็ดเพาะนะครับเนาะหรือว่าอาจจะได้ไป สำรวจเบิ้งป่าใหม่ป่าอื่นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็คือที่ย่างออกย่างกลับแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งผลงานรวมๆครับผมกับของน้องแพงนะครับ อยู่ข้างนอกครับผม อ่ะถอยทับครับผม ย่างจนขาอ่อนขาลาก
ไอ้มันเหรอ
<laughs> ย่างอ้อมโคกสามปลาแล้วครับมื้อนี้ไปสามโมง สองสามโมงได้เพียงเท่านี้โอ้ได้หลายอยู่ บ่ธรรมดาตัวนี่ เห็ดยืดกันยังได้เตรียมตาอยู่หุ่นของน้องแพงเห็ดนางงัวครับผมเนี่ย
เจ้า เห็ดนาวัวดอกตูมเนาะงามนะ
ดอกจูมหนึ่งจิ้มเจ้าเนาะ
หนึ่งเจ้า
อยู่น้ำหนาวนี่มันที่หึ้นนะครับผมสำหรับคนมักหึ้นก็ไปจิ้มเจียวแซ่บอยู่
มันหื้นแต่ว่าแห้งว่ามันหื้นบ่หลายนะ
เออบ่หลายปานใดก็พอกินได้คนมักหึ้นคนเก็บเอาเก็บเอา
เออ บอกบ่เต่า
คนก็เอา
บ่เต่าเห็ดขาโอ้เห็ดเอ็ม
ของผมก็ได้
โอ้ยสะออนเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งดอกเดียวเห็ดนาแลเห็ดนาขาวเห็ด แดงน้ำหมากนะครับผม แล้วก็น้องแพงก็ได้เห็ด นางัวเห็ดทานแบบนี้ เป็นเห็ดดอกเห็ดดินทั่วไปแล้วครับผมมื้อนี้เห็ดผึ้งนี้บ่เห็น
เจ้า เห็ด
น่าจะไว้ละ
ข้างล่างเป็นเห็ดขาวเหมือนกันนะ
ต้องรอชุดใหม่ครับผมรอเห็ดชุดใหม่ออกสำหรับเห็ดชุดนี้ก็คือที่ไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวมาจอบเบิ้งใหม่ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดตามครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะพอได้อยู่พอได้กินครับผม